ผมชื่อทันตแพทย์เพิ่มพูนเจริญธรรมนุกิจนะครับ ชื่อเล่นชื่อเจครับผมหลักๆเลยนะครับสำหรับเด็กอะครับหมอแนะนำว่าตั้งแต่ช่วงแรกเกิดนะครับตั้งแต่ฟันซี่แรกขึ้น ซึ่งก็คืออายุประมาณ หก เดือนนะครับที่เด็กจะมีฟันน้ำนมซี่แรกขึ้นนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็คือสามารถช่วย แปรงฟันนะครับด้วยตัวแปรงสีฟันแล้วก็ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์ หนึ่งพัน พี พี เอ็ม นะครับทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะครับอย่างน้อยวันละสองครั้ง แล้วก็ควรคุณหมอแนะนำว่าจริงๆควรจะพามาพบหมอฟันนะครับก็คือตั้งแต่ช่วงที่ฟันซี่แรกขึ้นก็คือประมาณอายุหกเดือนไปจนถึงประมาณอายุหนึ่งปีนะครับ อาจจะต้องจำเป็นต้องเหมือนสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับเด็กก่อนนะครับโดยทั่วไปครับถ้าไม่ได้มีอาการที่หนักมากเช่นปวดฟันหรือว่ามีภาวะที่ต้อง ได้รับการรักษาฉุกเฉินนะครับเราก็จะทำการ ทำงานง่ายๆก่อนเช่นการตรวจสุขภาพช่องปากทั่วไปหรือว่าการเคลือบฟลูออไรด์ครับขัดฟันเคลือบฟลูออไรด์เป็นงานง่ายๆให้เด็กเกิดความประทับใจนะครับในการมาทำฟันในครั้งแรกของเขาก่อนนะครับแต่ส่วนใหญ่เทคนิคที่ทันตแพทย์ใช้กันเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยครับก็คือเทคนิคเขาเรียกว่า tell show do นะครับ tell show do ก็คือการบอกเขาก่อนว่าเราจะทำอะไรแนะนำอุปกรณ์กับเขาก่อนว่าอุปกรณ์นี้จะใช้ทำอะไรบ้างนะครับ tell อันนี้คือ tell ต่อไป show ก็คือโชว์เหมือนกันว่า เราทำให้เขาดูนะครับหรือว่าโชว์สิ่งของที่เราจะต้องใช้ให้เขาแล้วก็จากนั้นดูก็คือการทำหรือว่าการทดลองเช่นอาจจะแตะไปบนนิ้วของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อให้เขาเกิดความแบบว่าไม่กลัวในการทำฟันครับ ฝากเรื่องการดูแลรักษาสุขภาพช่องปากครับเพราะว่าการดูแลรักษาสุขภาพช่องปากเป็นสิ่งที่สำคัญคือมันไม่ใช่แค่ทำให้น้องเขามีฟันที่ขาวใสหรือว่าสะอาดแต่มันยังสามารถช่วยส่งเสริมพัฒนาการด้านอื่นๆด้วยเช่นถ้าหากว่าลูกเขาปวดฟันเนี่ยครับมันก็จะส่งเสริมต่อเรื่องของการทานอาหาร แล้วก็จะมีผลกระทบต่อเรื่องพัฒนาการหรือการเจริญเติบโตต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าการดูแลรักษาสุขภาพช่องปากก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับ